นี้ปี สองพันสิบห้า นะ ดูนี่เห็นไหมเป็นตัวนี้ละ Daytime Running Light แล้วนะ ไม่ใช่ไฟตัดหมอกกลมนะครับ เป็น Daytime Show แล้วนะ คือตัว Minor Change ปี สองพันสิบสี่ มันจะเป็น Daytime นะครับ แล้วนะตอนนี้นะ ผมบอกกับพี่ๆทุกท่านแบบนี้ เจ้ารถคันนี้เนี่ย ราคาตั้งต้นต้นน้ำผมอ่ะ ผมไม่ได้ขายราคานี้นะครับ ผมขายราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ณตอนนี้คือทำการ research แล้วเราต้องการให้มันพิเศษ ขายไปไวๆ แต่มันไม่ไวอย่างที่คิดลูกค้า คันนี้ สี่ ประตู Highlander ตัว Z ปี สิบห้า ผมขาย สามเก้าเก้า พี่ครับ ถ้ามีใครรู้ราคาตลาดช่วยบอกหน่อยว่าผมขายถูกขนาดไหน ถ้ามีใครรู้ราคาตลาดมองหาสี่ประตูตัวสูง D-Max คันนี้อยู่ปี สองพันสิบห้า แล้วพี่ทำการเช็คราคามาจากท้องตลาดแล้วพี่รู้ราคาตลาดเนี่ย พี่ช่วยพิมพ์บอกหน่อยว่าผมขายถูกขนาดไหน โคตรถูก ถูกแบบโคตรถูก พี่พิมพ์คำว่าหยาบๆมาได้เลยว่าโคตรถูก แล้วทำไมลูกค้ามีแม็กมาด้วยนะ มีแม็กมาด้วยนะ เปิดได้ไหม เปิดให้ลูกค้าดูภายในได้ไหม อ่ะเปิดได้ช่างภาพโชว์ภายในลูกค้าดูหน่อย นี่ สามเก้าเก้า สามเก้าเก้า ถูกที่สุดในตลาดครับพี่ครับ เป็นไง ถ้าชอบกดใช่ ถ้าใช่กดชอบ โอเคไหม ไปต่อครับ อยากดูคันไหนต่อมา พาชม พาทัวร์